สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมโดย Channel ในคลิปนี้ มาดูวิธีคำนวณสูตรเด่นบน 2 ตัวมาตัวสูตรนี้กันครับ ซึ่งสูตรนี้เริ่มเข้าตั้งแต่งวดที่ออก 861 ครับ ผลคำนวณที่ได้ 81 ครับ ก็ มาทั้ง 2 ตัวครับ ออก 861 ครับ ต่อมางวดที่ 2 ครับ ผลคำนวณที่ได้ครับ 07 ออก 517 ครับ เข้าที่ตัวเด่น 7 มาที่หลักหน่วยครับ ต่อมาในงวดที่ 3 ครับ ผลคำนวณครับ 6 บวกที่ 1 บวกที่ 3 ครับ ค่าเป็น 0 0 จับกับสูตรเฉพาะนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับจับด้วยสูตรเฉพาะครับ ผลลัพธ์ที่บวกได้ครับนำไปจับด้วยสูตรเฉพาะครับ 6บวก1บวกที่3เป็น0 0จับกับสูตรเฉพาะครับจะมีค่าเป็น7ครับ เลขที่ออกวันนี้ครับออก725ครับเข้าที่ตัวเด่น7ที่หลักร้อยครับ ต่อมางวดที่4ครับ1บวก7บวกที่6ครับค่าเป็น4 4จับกับสูตรเฉพาะครับ ค่าเป็น2เด่น2เด่น4 2ครับ ออก2 6 1ครับเข้าที่ตัวเด่น2มาในตำแหน่งหลักร้อยครับ สี่งวดครับต่อด้วยงวดที่5ครับ2บวก5เป็น7ครับ7จับกับสูตรเฉพาะครับจะมีค่าเป็น0เข้าที่ตัวเด่น7กับ0ครับมาทั้ง2ตัวครับออก750ครับวันนี้ครับ นะครับ ต่อมางวดที่6ครับ6บวก1บวกที่6ครับเป็น3 3จับกับสูตรเฉพาะครับจะมีค่าเป็น5เด่น2ตัว3กับ5ครับ ออก4 7 5เข้าที่ตัวเด่น5ครับมาที่หลักหน่วยครับ ต่อมาใน งวดที่7ครับ5บวก0บวกที่4ค่าเป็น9 9จับกับสูตรเฉพาะครับค่าเป็น6เด่น9 6ครับเลขที่ออกงวดล่าสุดครับ9 3 5ครับ เข้าที่ตัวเด่น9วันนี้หลักร้อยครับ จากสถิติสูตรนี้เข้ามา7งวดติดครับ เรามาดูวิธี คิดสูตรนี้กันครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับ ก็นำ หลัก10หลักหน่วยครับของงวดก่อนครับ4 7 5บวกด้วยหลัก นี่ครับ งวดก่อนครับออก4 7 5ครับ งวดล่าสุดที่ออกครับ0 7 0 9 3 5 แบบนี้นะครับวิธีคิดสูตรนี้ นำหลัก 10 หลักหน่วยครับของงวด ก่อนครับที่ออกนี่ครับ475 มาบวกด้วยหลัก พันครับแบบนี้ครับ นี่ครับ นำ3เลขนี้ครับมาบวกครับ จะมี7 5 0แบบนี้ครับ7บวก5ครับค่าเป็น2 2ตัวนี้ครับจับกับสูตรเฉพาะครับจะมีค่าเป็น4นั่นเองครับซึ่งในงวดนี้ครับผลคำนวณที่ได้ครับ เด่น2 4ครับ เด่นบนครับ2กับ4ครับเป็นงวดประจำวันที่1 ตุลาครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ใช้หลัก10หลักหน่วยครับของงวดก่อนครับ นำมาบวกด้วยหลักพันครับของงวดล่าสุดครับ ซึ่งจะได้ตัวเด่น ของงวดประจำวันที่1 ตุลานั่นเองครับ ครับ สูตรที่นำมาแบ่งปันนี้ครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ นำไปพิจารณาดูกันก่อนครับ เด่นบนครับในงวดนี้2 4ครับ ทีนี้มาดู สูตรคำนวณ3ตัวบนตรงครับก็มาดูครับ ของงวดที่ออกนี่ครับงวดประจำวันที่16 กันยาครับ ซึ่งสูตรนี้ครับก็ได้ ลงให้ไปแล้วครับ ก็จะเน้นไปที่นี่ครับ3ชุดนี้นะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ คลิปนี้นะครับย้อนกลับไปดูได้ครับ จะเน้นไปที่3ชุดครับ6 5 3 4 3 5 5 4 4ครับ ก็ นี่ครับเข้าที่นี่ครับ3 5ครับ ก็เข้าที่2ตัวบนครับ3 5ส่วนนี้ครับ6เป็น9 9เป็น6ครับ ก็ พลาดไปครับ ครับก็ต้อง ขออภัยครับในงวดนี้ครับชุดสรุป3ตัวบนและ2ตัวล่างครับไม่เข้าเลยครับในงวดนี้ ในส่วนนี้ก็ต้องขออภัยสมาชิก ทุกท่านครับก็ ซึ่งในงวด 1 ตุลานี้ครับก็จะพยายามครับเต็มที่ครับ ก็มา ดูครับ นี่ครับสูตรนี้ครับ สูตรนี้เป็นสูตรมาครบบนครับก็จะจับด้วยแต้มรวมครับ492ครับซึ่งแต้มตรงนี้ไม่เข้านะครับ ก็ ถ้าสังเกตดูครับ สูตรนี้ครับ ถ้าแต่งวด ก่อนครับ ในนี้ครับมาครบล่างครับไปออกล่างครับ79ในงวดนี้ครับ4ตัวนี้ครับไปออก ล่างอีกแล้วครับ ล่างออก90ครับในงวดนี้ ก็นี่ครับ ทีนี้ถ้าจะจับอีกชุดครับก็คือนี่ครับจะได้009ครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับก็ส่วนนี้ก็ต้องขออภัยครับ สูตรที่หลุดก็เยอะครับในงวดนี้ สูตรที่เข้าก็มีน้อยครับซึ่งในงวดนี้นะครับ ก็มาดูครับ สูตร3ตัวบนครับ ซึ่งสูตรนี้ก็ลงให้ไปครับ นี่ครับ ก็จะได้4ชุดนี้ครับก็เด่น908 903ครับ ถ้านำมาเทียบกันหลายๆสูตรครับจะชนเด่นที่นี่ครับคู่นี้ครับ90ครับ9009ครับ ครับ นำมาเทียบกับสูตรนี้นะครับ ก็ วันนี้ออก935ครับ นี่ครับ นิดเดียวครับเฉียดไปครับนิดเดียวครับก็ ต้องขออภัยอีกครั้งครับในส่วนนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ9เห็นไหมครับ099ครับเห็นไหมครับจะชนเด่นกันเยอะมากครับ ซึ่งคนที่ผ่านมาครับเห็นไหมครับ ก็จะอยู่เป็นคู่ครับ0990ครับ0990ครับ ก็ส่วนชุดสรุปชุดเต็มล่างครับ แต้มอย่างเข้านะครับแต้มล่างครับ วันที่ผ่านมาครับเข้า ออก90ครับเข้าที่แต้ม9นะครับ ก็จริงๆครับ6อาจจะเป็น ถ้าในงวดนี้ครับถ้าชอบ9ครับก็น่าจะเฮกันครับนี่ครับ ก็90ครับก็เข้าที่แต้ม9ครับในงวดนี้ แต้มล่างครับก็เข้ามาติดๆกันครับ ก็ส่วนหน่วยล่างครับ สูตรนี้ครับก็มาครบล่างครับในงวดนี้90ครับ ก็ไปออก บนด้วยครับเห็นไหมครับออกบน935เห็นไหมครับ ใน6ตัวนี้ครับ มาทั้งบนทั้งล่างครับ นะครับ ก็มาดูครับส่วน สูตรล็อกเล่ครับ ล็อกเล่ล่างครับซึ่งในส่วนนี้ครับก็ นี่ครับผลคำนวณที่ได้ครับก็จะวางไว้ให้ครับ5ชุดนี้ครับ ก็นี้ครับ ก็60ครับวางให้60ครับออก90ครับ นี่ครับออกตัวกลับอีกแล้วครับ ซึ่งงวดก่อนครับ ออกด้วยตัวกลับครับออก79วาง765ครับออก79ครับแบบนี้ครับ ส่วน เม็ดเดียวครับเม็ดเดียวบนในงวดนี้ครับหลุดนะครับไม่เข้านะครับ ไม่เข้าเลยครับ เด่น161ครับ นี่ครับ ไม่มานะครับ ก็ต้องขออภัยครับ สูตรที่ เข้าครับ คู่2ตัวบนครับคือชุดนี้ครับ435ครับ ครับ ก็ใครที่ชอบใน3ชุดนี้ครับก็ ยินด้วยครับ ก็กลับมาต่อที่นี่ครับสูตรเด่น2ตัวบนในงวดนี้ครับก็จะเด่นที่2กับ4ครับ เด่นบนครับ2 4ครับ นำไปพิจารณาดูนะครับ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ